สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดาวพระอังคารย้ายราศีวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอิทธิพลดาวพระอังคารจะส่งผลในด้านใดกับคุณ ช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไร ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้ แต่อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีสิงห์ในการเลือกไพ่10ใบนะคะ โอ้ไพ่ใบแรกดีมากๆไพ่ของการได้เฉลิมฉลอง ตัวคุณอาจจะอยู่ใน energy ที่มีความสุขมากๆในช่วงนี้ มีอะไรดีๆเข้ามา ดาวพระอังคารส่งผลในด้านดีกับคุณ ถึงจะอยู่ในภพเรือนวินาศ ภพเรือนวินาศไม่ได้แปลว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีๆ เพราะไพ่ขึ้นถึง3ถ้วยก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้ Emperor ขึ้นมา การเป็นตัวเอง การ เหมือนคุณ มีอีโก้อัตตาเนาะ แล้วก็4ถ้วยขึ้นมา ว้าว 1เหรียญขึ้นมานะคะ 8ไม้เท้า การได้รับข่าวดี โอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณนะคะ โชคดีข่าวดีเข้ามา Queen of Swords ความมั่นใจ ความแข็งแกร่ง การเป็นตัวของตัวเอง การเป็นคนที่ ไม่ชอบถูกเอารัดเอาเปรียบเนาะ แล้วก็ Queen of Swords ผู้หญิงที่แข็งแกร่ง หรือจิตใจที่แข็งแกร่งก็ได้ 10ดาบขึ้นมาในส่วนของอดีต แฮงแมนขึ้นมา โอ้ ดาวอังคารส่งผลกับคุณมาเยอะเนาะ ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะตะลุยกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเอง ต้องจบกับบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้ คุณกว่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาได้ มีความสุขได้ คุณก็ผ่านบททดสอบที่หนักเหมือนกันเนาะ แฮงแมน 10 ดาบ การจบกับ การ หนักเหนื่อย แล้วก็ เหมือนถูกมองไม่เห็นคุณค่าในตัวตน แฮงแมนคือที่สุดของที่สุด การเป็นหนี้เป็นสิน การถูกโกง การถูกหลอก การถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณเจอกับการแบบ เหมือนคุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆคุณมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีมีคนที่อิจฉาริษยา พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณไปต่อไม่ได้หรือ ใส่ร้ายคุณทุกๆอย่างเพื่อให้คุณดูไม่ดีในสายตาของคนอื่น คุณอาจจะรู้ตัวกับคนพวกนี้คุณได้ตัดจบหรือไม่ก็คนพวกนี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วเพราะคุณเป็น คนที่โชคดีโอกาสดีโชคดีหรือคุณมี ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วก็คุณไม่ยอมย่อท้อต่อคนพวกนี้ บางคนท่านก็ อาจจะถึงเวลาที่คุณตื่นรู้กับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็หลุดพ้นจากปัญหากับคนพวกนี้ถึงงานของคุณจะหนักจะเหนื่อยแต่คุณไม่เคยท้อคุณอยู่ในสถานการณ์ของการบางคนท่านถ้า เคยเจอปัญหาที่หนักมากๆถึงขั้นแบบ ล้มละลายก็มีเพราะแฮงแมนนี่สุดๆกับ10ดาบนี่สุดยอดเลย เจอความทุกข์แบบทุกข์มากๆตอนนี้คุณน่าจะมีข่าวดีเข้ามาข่าวดีโอกาสดีที่ทำให้คุณฟื้นตัวก็ได้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการใช้ชีวิตข่าวดีที่จะทำให้คุณลืมตาอ้าปากได้ถูกมองเห็นในคุณค่าการงานดีขึ้นมากๆมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ในเวลานี้มีข่าวดีเข้ามาทำให้คุณ ยิ้มได้ยิ้มออกแล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะดึงความโดดเด่นของตัวคุณออกมาคุณเป็นเมจิกเชียนนะคะพร้อมทุกอย่างเก่งทุกอย่างพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับสิ่งใดก็ได้ คุณ เหมือนกับบททดสอบต่างๆที่คุณเจอมาความทุกข์ที่คุณเจอมามันเป็นเหมือนครูของคุณตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองที่สุดแล้วก็ พยายามที่จะนำบทเรียนมาเป็นครูสอนตัวเองอย่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่า เห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองอย่าให้ใจคนอื่นมากกว่าตัวเองหรือไม่ก็ อย่าไว้ใจใคร เพราะดูคุณหน้าตึงมาก <laughs> คุณเหมือนกับไม่ไว้ใจใครเลย Emperor ค่ะ กว่าจะมาเป็น Emperor ได้ก็ผ่านอะไรมาเยอะตอนนี้คุณดูมั่นใจในตัวเองสุดๆแล้วก็พยายามที่จะสู้กับคนที่ ยังคิดร้ายกับคุณเนาะเพราะว่าสี่ถ้วยหมายถึงการรู้สึกเบื่อหน่ายคุณยังต้องสู้กับคนพวกนี้รู้สึกเบื่อหน่ายกับคนพวกนี้แต่คุณ คือ เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ทำตามใจผู้อื่นรู้จักปฏิเสธ แล้วก็ ไม่ค่อยยุ่งกับใครเนาะช่วงนี้อาจจะเก็บตัวไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่ทำงานของตัวเองไป หรือไม่ก็อำนาจการตัดสินใจของคุณมันสูงขึ้นมันมากขึ้นบางคนบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นโอกาสดีที่คุณจะ ดึงศักยภาพของตัวเองมาเพื่อจัดการกับคนที่ <laughs> คิดร้ายกับคุณหรือไม่ดีกับคุณ เหมือนคุณใจดีมาเกินพอแล้ว ตอนนี้คุณเป็น Emperor ค่ะ ดูนิ่ง ดูมีอำนาจ แล้วก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะ ทำร้ายคุณได้อีก คุณดูมีความมั่นคงมากๆ แล้วตัวคุณรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นจากการที่คุณทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่มีใครมายุ่งกับคุณแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไร การงานที่ผ่านมาคุณน่าจะมีโอกาสดีข่าวดีทำให้คุณได้ฟื้นตัวในเรื่องของงาน งานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น บางคนท่านอาจจะได้ดีลงานใหญ่ๆเข้ามา เป็นช่วงที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณก็ได้ เจ้านายมองเห็น กับสิ่งที่คุณกระทำหรือโดนกระทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ตอนนี้คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถูกมองเห็นในคุณค่า แล้วก็ มีคนอิจฉาเนาะ อันนี้กระเด็นออกมาเลย 6 ไม้เท้าคือความสำเร็จและ victory คุณเป็นที่หนึ่งเหนือกับอุปสรรคหรือเอาชนะกับคนพวกนี้มาได้ เอาชนะกับ สิ่งต่างๆที่ฉุดรั้งคุณ บางคนบางท่านก็ ถูกนินทา ถูกว่าร้าย ถูก ใส่ร้ายป้ายสีทุกๆอย่างเพื่อทำให้คุณล้ม ตอนนี้คุณกลับมายืนหยัดแล้วก็ เป็นโอกาสดีที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของงาน บางคนบางท่านได้ถูก เชิดชู ถูก บางคนบางท่านก็ อย่างที่บอกเนาะได้ขยับขยายกิจการหรือมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น เหมือนถูกอวยยศอวยชัยอวยยศอะค่ะ ได้รับสิ่งดีๆ จากความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ ความแน่วแน่สิ่งที่คุณทำลงไปด้วยความถูกต้อง แล้วก็ไม่ยอมที่จะอยู่ใต้อานัตใคร คุณเป็นตัวของตัวเองที่สุด ถึงจะดื้อบ้างในบางครั้ง แต่คุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันกับสิ่งตรงนั้นมาได้ ตอนนี้คุณถูกยกย่อง ถูกโปรโมทในผลงาน แล้วก็มีเกณฑ์จะ เป็นผู้นำ เป็น ตำแหน่งที่สูงขึ้นจากที่คุณเป็นอยู่ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดี มีความมั่นคง การงานมั่นคง มีการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆ ได้เฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานนะคะ บางคนบางท่านถ้าในเรื่องของการดีลงานมีโอกาสจะได้งาน หรือถ้ารอคอยการ ถูกเรียกตัวก็มีโอกาสเพราะสามเหรียญขึ้นมาอาจจะถูกเรียกตัวในเรื่องของการสมัครงานก็ได้นะคะ โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณ อยากจะบอกว่าการเงินของคุณก่อนหน้านี้คุณน่าจะเป็นหนี้เป็นสินแบบอีลุงตุงนางมากๆ บางคนบางท่านก็ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัว บางคนบางท่านก็ล้มละลาย แฮงแมนนี่เป็นหนี้เป็นสินแบบเยอะมากๆ10ดาบนี่คือล้มเลย หมดเลยหมดเนื้อหมดตัวเลยแต่คุณกลับมาฟื้นตัวได้ด้วยตัวของคุณคุณมีคุณค่าคุณมีศักยภาพที่ดีมากๆแล้วก็กลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งมีการเติบโตในเรื่องของการเงินการเงินขยับขยายบางคนท่านก็อาจจะเก็บเล็กผสมน้อยเพิ่มเติมทำให้กิจการงานมันฟื้นตัวได้เร็วคุณเป็นคนที่มัธยัสถ์ประหยัดแล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดในเรื่องของการวางแผนการ บางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายหรือ ทำธุรกิจของตัวเองมีเกณฑ์ได้ ทำอะไรที่มันถี่ถ้วนมากขึ้นมีเกณฑ์วางแผนทำอะไรมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็บางคนบางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของโลกออนไลน์เข้าสู่โลกออนไลน์ ทำอะไรด้วยความมั่นใจแล้วก็ศึกษาก่อนที่จะลงมือทำมีเกณฑ์จะได้ยอดได้เป้าได้เฮงมากๆเลย หรือมีข่าวดีเข้ามาก็ได้ในเรื่องของการงานบางคนบางท่านถ้าทำงานในเรื่องของ งานบริษัทงานประจำก็มีโอกาสที่จะ ถูกเสนอชื่อแล้วก็ ความเก่งความสามารถของคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เหมือนใครทำร้ายคุณไม่ได้แล้วเนาะก่อนหน้านี้คุณน่าจะโดนมาเยอะเหมือนกัน การเงินฟื้นตัวค่ะมีโอกาส จากในเรื่องของงานของคุณฟื้นตัวการเงินก็เริ่มฟื้นตัวด้วยเหมือนกันถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็ช่วงนี้การเงินอาจจะได้เริ่มได้เก็บบ้าง มีโอกาสข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาได้เก็บ ได้พอใช้บ้าง ไม่ใช่ได้พอใช้ได้พอที่จะจัดการกับปัญหา การใช้จ่ายรอบด้านก็ได้อาจจะมีเงินพอที่จะให้เหลือเก็บได้บ้างค่ะ ก็บางคนท่านก็ได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่หรือ เพื่อนเก่าๆหรือ คนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือคุณก็ได้ถ้าบางคนท่านอยากได้รับการช่วยเหลือก็มีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือทันเวลาในเรื่องของการเงินนะคะแต่มีโอกาสที่คุณจะฟื้นตัวค่ะในเรื่องของการเงินหลุดพ้นจากปัญหา การใช้จ่ายหรือบางคนบางท่านก็ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะ8ดาบขึ้นมาค่าใช้จ่ายที่มัน พันตัวคุณอาจจะ จ่ายโดยที่ไม่ได้ วางแผนอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมันมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเยอะอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเรื่องของความรักความรักคนโสด จากหน้าไพ่ในช่วงที่ดาวอังคารมาอยู่จุดนี้คุณอาจจะเจอกับ การ การแบบเดินทางแล้วเจอกัน การเดินทางไกลแล้วเจอกัน หรือเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่า เบื่อกับ <laughs> ความรักก็ได้ อาจจะอยู่กับเพื่อนฝูงแล้วก็มีความสุขดีเนาะ จริงๆคุณเป็นคนที่ไม่ได้ ปิดกั้นในเรื่องของความรักนะ แต่อาจจะเจอกับความรักที่มัน toxic มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าการทำงานมันทำให้คุณ มันตอบโจทย์สำหรับคุณมากๆ เหมือนคุณพยายามกี่ครั้งมันก็เจอแต่คนที่เจ้าชู้ อาจจะเจอคนเจ้าชู้ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับคนนิสัยเดิมๆอ่ะ คนแบบเดิมๆเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเคเนาะ หรือบางคนก็เจอกับ ปัญหาที่มันอีลุงตุงนาง ที่มันพันตัวเขาอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเขาอาจจะมี แฟนเก่าคนรักเก่าอะไรที่มันวุ่นวายอยู่ มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาเยอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์ แต่ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเบื่อกับ นิสัยเดิมๆ หรือ คนที่แบบ นิสัยอย่างที่คุณเคยเจอ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความหวือหวา <laughs> ไม่มีความว้าวในความสัมพันธ์ รู้สึกเบื่อหน่าย คุณอาจจะรอกับใครบางคนก็ได้ รอความรักใครบางคนก็ได้ คนโสด เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะ พยายามอย่างมากในความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าความพยายามนั้นอาจจะไม่เป็นผล มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะ เป็นเรื่องที่ toxic มากๆ แล้วรู้สึกว่า คุณถูกยึดติดกับความสัมพันธ์นี้ หรือไม่ก็คุณทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้เพียงแค่ฝ่ายเดียว ส่วนเขาก็อาจจะ ไม่ได้โฟกัสที่คุณ อาจจะโฟกัสกับตัวเอง ความสัมพันธ์มันดูต่างกันมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะจบจากเลิกลา ความสัมพันธ์นี้อาจจะหมายถึง การเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความกดดัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันก็ได้ ที่จะต้องเดินทางหากัน หรือ มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่หัวร้อน อารมณ์ร้อน ชอบเอาชนะ หรือไม่ก็พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อายุต่างกัน มันมีจุดที่มันพูดกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็สื่อสารกันไม่ลงตัว การปรับความเข้าใจกันมันไม่มีผล เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ แล้วก็เขาอยู่เหนือความสัมพันธ์ เป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณก็ได้ โอกาสที่จะจบจากเลิกลากันสูงมากๆ มีโอกาสที่คุณจะได้ เจอกับ อะไรดีกว่าเดิม แต่ว่า ก็ ถึงถ้าคุณจะเลิกกันไปก็มีโอกาสจะกลับมาคบกันใหม่อยู่ดีเพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าคนเก่าๆจะกลับมา มันอาจจะเป็นความรักที่มัน on on off off ก็ได้เนาะความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ โอ้มีความสุขดีค่ะ แต่ว่าอาจจะมีอีโก้อัตตากันบ้างเป็นช่วงที่อาจจะ เพิ่งย้ายที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่จะ ทำให้คุณ take action กับความสัมพันธ์เป็นช่วงที่อาจจะ คุณดูมีเสน่ห์ เหมือนกับว่าคน คู่ของคุณอาจจะหึงหวงหรือ อาจจะรู้สึกว่า ห่วงคุณในช่วงนี้ มันมีความสุขดีค่ะในความสัมพันธ์ความรักดีแต่ว่าอาจจะเจอกับคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่า ขี้โมโห ชอบเอาแต่ใจ เป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับบ้าน อาจจะ ต้องเดินทางไกลก็ได้ เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเดินทางไกลบ่อยๆแล้วก็มีเกณฑ์การหึงหวงหรือคู่ของคุณอาจจะ ดูเย็นชา แต่ว่าไม่มีอะไรค่ะแค่พูดน้อยลง เพราะว่า10เหรียญขึ้นมาหมายถึงการเป็นครอบครัวที่มีความสุขยังมีความสุขดีในความสัมพันธ์แต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าได้เดินทางบ่อยๆหรือคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านไม่ค่อยได้คุยกัน เขาอาจจะ มองเห็นว่าคุณดูดีในช่วงนี้นะดูสวยดูหล่อนะอาจจะมี การหึงหวงอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้ <laughs> ก็ประมาณนั้นแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ในช่วงที่ดาว อังคารอยู่ในภพเรือนวินาศของคุณ โอ้พระพิฆเนศมาอวยพรการเริ่มต้นใหม่การทำอะไรก็แล้วแต่ของคุณในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ คุณถูกขจัดปัดเป่าจากสิ่งที่ เป็นอุปสรรคต่างๆ พระพิฆเนศก็เหมือนกับ มาอวยพรคุณอะไรที่เป็นปัญหาขอให้คุณ มุ่งมั่นตั้งใจ แก้ปัญหา แล้วคุณก็เหมือนกับถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอีกแรงหนึ่งก็ได้หรือไม่ก็อุปสรรคปัญหาของคุณจะถูกขจัดปัดเป่าไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะคุณเป็นพรานบุญ คุณมีวิชาอาคม แล้วก็มีเสน่ห์อารมณ์ขันเหมือนกับเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับที่ดีอาจจะเปิดร้านใหม่เปิดกิจการใหม่หรือ ทำอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสจะได้คู่ค้าคู่ขายได้ ได้การทำสัญญาได้การเซ็นเอกสารสัญญาอะไรแบบนี้เกิดขึ้น พระสังกัจจายอุดมสมบูรณ์สื่อสารปราดเปรื่องมีเสน่ห์เป็นที่รักว้าว เหมือนทำอะไรก็สำเร็จอะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์เหมือนเสน่ห์ของคุณ ช่วยในเรื่องของการตอบรับที่ดีจากลูกค้า การสื่อสารที่ดีการพูดจาที่ดีของคุณ มันมีเสน่ห์ไปหมดอะทำให้ทำอะไรก็สะดวกทำอะไรก็มีความน่าเชื่อถือ เป็นที่รักอะค่ะ ไต้เสียฮุกโจเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบรอดพ้นอุปสรรค ไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้แล้วเพราะคุณดูเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่รอบรู้ รอดพ้นจากอุปสรรคไปได้ทุกอย่างอำนาจการปกครองประทานธำรงรักษาสงบร่มเย็นชีวิตสงบแล้วก็ร่มเย็นแล้วก็ บางคนบางท่าน คุณจะมีอำนาจการปกครองหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะเป็นผู้ มีอำนาจเหมือน Emperor ค่ะ การ อยู่เหนือ กับอุปสรรคหรือมีอำนาจการตัดสินใจเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ลูกน้องเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ลูกน้องดีหรือในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในหน้าที่การงานในเรื่องของบ้านก็ได้มีโอกาสที่จะ เดินทางบ่อยๆหรือ อยู่ไกลที่ไกลถิ่นก็ได้เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะไปรับตำแหน่งใหม่จากที่ที่ไกลขึ้นหรือต้องเดินทาง ไปไปมามาในเรื่องของงานกับบ้านอาจจะอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้การเป็นเจ้าของกิจการ การ วางรากฐานบางสิ่งบางอย่างให้มีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของกิจการงานแต่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาการถูกกำจัดปัดเป่าจากอุปสรรคหรืออันตรายใดๆก็แล้วแต่ไม่สามารถจะก้ำกายคุณได้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบางคนบางท่าน ค้าขายในช่วงนี้เฮงปังมากๆคุณอาจจะเลี้ยงกุมารทองก็ได้น้องจะช่วยคุณมากๆในช่วงนี้หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้บุตรบริวารลูกหลานเข้ามาเสริมทัพทำให้ ได้สิ่งดีๆได้การเงินที่ดีหรือคุณอาจจะเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็ทำให้ สุขภาพร่างกายดีวาจาดี ทำให้คุณมีแรงมีพลังอะค่ะทำให้การงานดีขึ้นมากๆการเงินอุดมสมบูรณ์ขึ้นแน่นอนเพราะว่าไพ่ของพระสังกัจจายขึ้นมา แล้วก็ไพ่กุมารขึ้นมาหมายถึงโชคลาภหรือช่วงนี้เด็กจะให้โชคคุณก็ได้นะคะค่ะก็ประมาณนี้การเริ่มต้นอะไรของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ